Spend a day looking blank out the
สวัสดีครับ เรากลับมาเจอเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดู Launchpad นะครับ หรือว่า เหรียญที่ IDO Launchpad นะครับ มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าเหรียญตัวนี้พุ่งไป สองถึงสามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมาจากไหนนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปตะลุยหาต้นทางต้นน้ำของเหรียญมันนะครับผม มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ มัน มันพุ่งไปประมาณ สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม พุ่งไปประมาณ สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้ว ดูซิว่าต้นทางมันมาจากไหนนะครับผม ถ้าสมมติว่าพูดถึง Launchpad นะครับ เหรียญทุกตัวก่อนที่จะเข้ากระดานนะครับ ก่อนที่จะมาขาย ก็จะมีการ Launchpad นะครับ หรือการระดมทุนนะครับ การระดมทุนก็เปรียบเสมือนเอ่อเหมือนเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับผม ที่คอยแบบว่า หาโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็มาระดมทุนขายเหรียญ IDO หรือว่า หรือว่า IDO ผ่าน Launchpad ของตัวเองนะครับ Launchpad ตรงนี้ผมก็จะไม่พูดถึงว่า Launchpad ของไอตัว ตัวของ Binance นะครับ พวก Decentralized หรือว่า Centralized นะครับผม ตัวนี้ผมก็จะพูดถึงว่าแพลตฟอร์มที่ Launchpad โดยเฉพาะนะครับ แพลตฟอร์มที่ Launchpad โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ทุกคนคงจะนึกถึงตึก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  นะครับ ถ้าพวกที่เล่นเหรียญ IDO อยู่แล้ว หนึ่งก็คือ MakerDAO นะครับผม สอง Polkastarter นะครับ สาม GameFi พวก GameFi อะไรเงี้ย อ่า สี่ก็จะเป็นพวก พวก อ่า อะไรเอ่ย เอ่อ เยอะแยะนะครับผม มันมีเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวผมเราไปดูกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเช็คกันว่า เข้าไปตรงที่นี้นะครับผม Crypto Rank นะครับผม เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปดูตรงตรงตรงส่วน IDO ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ top top เลย ตัวแรกนะครับ rank ตัวแรกก็คือ DAO Maker นะครับผม เห็นไหมครับ ก็จะมี chain ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Huobi นะครับ Polygon นะครับ บี เอส ซี นะครับ Ethereum แล้วก็ Solana นะครับ chain ตัวนี้ก็รองรับหลาย chain นะครับ และส่วนตัว Polkastarter ตัวนี้ก็ มีอยู่ประมาณสี่ chain แล้วก็มีเยอะนะครับผมเป็นพวกแพลตฟอร์ม launchpad โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จะมีแต่แต่ละตัวมันก็จะมีมีพวก เสริมขึ้นมานะครับ Ecosystem ของแต่ละตัวต่างกันนะครับผม แล้วมีตัวไหนที่แบบว่าน่าสนนะครับ น่าสนบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมขอเสนอตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ได้เข้าไป เล่นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ส่วน DAO Maker ตัวนี้ก็นานแล้วนะครับ ใครที่ใครที่เล่นอยู่อย่างกับโพ Polkastarter สองตัวนี้ผมได้เหรียญมาอยู่นะครับผม แล้ววันนี้นะครับ เราไปดูกันว่าอย่างตัวนี้นะครับอ่าขอขออธิบายนิดนึงครับผม อย่างอย่างอย่างเห็นไหมครับ อาร์ โอ ไอ นะครับ สี่จุดเจ็ดสอง เอ็กซ์ นะครับ ก็คือแทนนะครับ อาร์ โอ ไอ ก็คือ สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับผม อ่า อย่างตัวนี้สูงสุดนะครับ เคยเคยแบบว่าทำ all time high นะครับ ถ้าเราขายในช่วงสูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เยอะไหมครับ ถ้าซื้อพันหนึ่งก็ได้ สี่หมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์ สี่ไอซื้อพันเหรียญก็ได้ สี่หมื่นสองพัน เหรียญนะครับผม อ่า ขายตอนที่มันขึ้นไปสูงสุด สูงสุดนะครับผม ไม่ใช่ว่ามันมันเหรียญมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วเราไม่รู้ว่าช่วงไหนขึ้นสูงสุด หรือว่าต่ำสุดนะครับผม ตอนนี้เราไปดูกันว่า อย่างพวกนี้นะครับ มันก็จะมี มี volume นะครับ การซื้อขาย Market Cap นะครับผม DAO Maker กับตัว Polkastarter ตัวนี้นะครับ ซึ่งซึ่งขายเยอะนะครับผม เข้ากระดานเยอะ แล้วก็นานแล้วนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ IDO อย่าง GameFi ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่ที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ก็ทำ all time high ไปที่ ห้าพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สูงสุดนะครับผม อ่า Market Cap ก็สูงเหมือนกันนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับผมขออ่าแนะนำตัวหนึ่งนะครับที่ที่เพิ่งเข้ามาเป็น Launchpad ยังไม่นานนะครับผม ยังไม่ถึงปีเลยครับ ตัวนี้ครับผม rank ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เว้น Finance นะครับ อ่าเดี๋ยวลืมลืมลืมอธิลืมดูผลตอบแทนนะครับผม เห็นไหม ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ Ven Finance นะครับผม อันนี้ครับ ผลตอบแทน อาร์ โอ ไอ ก็นะครับผมอยู่ที่ หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ใครซื้อขายก็ผลตอบแทนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขึ้นสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบ เด้งนะครับผม นี่ แล้วก็ Market Cap นะครับ Volume นะครับ อันนี้เป็น Volume ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผม เอ่อ สิบ ล้าน สิบ ล้านเหรียญนะครับผม สิบ ล้านเหรียญ แล้วก็ Market Cap นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผม ตัวนี้นะครับเราก็จะไปดูว่าแต่ละแพลตฟอร์มมันมีแบบว่าความเด่นนะครับ ความเด่นมันต่างกันนะครับ ความเด่นก็คือ อ่า การระดมทุนหรือว่าเหรียญที่จะเอาเข้ามาซื้อขายนะครับ อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นตัวแรกนะครับ DAO Maker เงี้ย DAO Maker ก็จะเป็นพวก เอ่อ เน้นพวก เอ่อบล็อกเชน เหรียญที่เป็นบล็อกเชน GameFi อะไรเงี้ยครับ GameFi DeFi อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็น GameFi ก็จะเน้นพวก GameFi โดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็จะมีตัวอื่นเข้ามา ก็จะเป็นพวก อ่า IDO พวก Gaming นะครับ Gaming ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็บล็อกเชนนะครับ แล้วก็ วี อาร์ นะครับ ส่วนเวนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเวนเลย เรา เราวันนี้เราจะไปเจาะลึกเวนกันนะครับผม เว้น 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 นะครับผม โอเค เราไปดูเว้นกันเลย เน็ตช้าหน่อยนะครับ รอสักครู่ โอเคครับผม นี่ครับจะเป็นเว้น เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Twitter Telegram แล้วก็ White Paper YouTube นะครับ นี่ครับ หลักๆเลยนะครับผม ก็จะเป็น Gaming นะครับ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Financial นะครับ Financial Service นะครับผม พวก พวก ใช้จ่ายอะไรเงี้ย ด้วย ด้วย ด้วยคริปโต เป็นเงิน fiat อะไรแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย แล้วก็ Entertain Entertainment นะครับ พวกเหรียญ พวก อ่า Entertain พวกเหรียญแบบว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย ใช้เป็นตั๋วซื้อตั๋วบัตรอะไร วี อาร์ อะไรพวกนี้นะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นรูป เรามาดูกันว่าตัวไหนที่บูมบูมกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือพระเอกของเรานะครับ นี่ตัวนี้ครับผม ตืดตืดตืดอยู่ที่ Market Cap นะครับ อันนี้ราคานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เจ็ด วันบวก อยู่ที่ Market Cap อยู่ที่ สิบสองจุดสองเจ็ ล้านเหรียญนะครับผม โอเค อันนี้ครับ volume ก็เยอะอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ผลตอบแทนนะครับ อ่า ที จี อี อาร์ โอ ไอ นะครับ ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนในที่เราถือเหรียญนะครับ ซื้อเหรียญก็อยู่ที่ สิบ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ นี่คือไอ้พวกที่บวกที่ว่า พันเปอร์เซ็นต์ สองพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ขึ้นสูงสุดนะครับ สูงสุดไปที่นี่ครับ สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใคร ใคร ใครได้ขายช่วง all time high นะครับ ที่ ที่มันขึ้นไปสูงสุดนะครับ ก็